ส้มจุก มักหลายรถพ่อเนี่ย มักคักมักแน่อีหลีเนี่ย มักหลายส้มจุก มักรถพ่อ มักคัก มักหลายอีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋ว โอ้ย ขอให้ได้เล่น ตาล ชอบทำแน่ กินนม กินนมแล้วก็หลับ หลับ หลับ ให้ลูกกินนมแล้ว ขู่อีกแล้ว ขู่อีกแล้ว ขู่เก่ง ขู่เก่งจริงๆ <laughs> หวงลูกอะที่สุดเลยนะ แดงอะ ดีนะที่ยังปล่อยให้ลูกออกมาเล่นข้างนอก <laughs> เอ สีหมอก สวยอยู่โน่น โน่นสวยอยู่โน่น โน่นน่ะสวย รวมมิตรครอบครัวแมวเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย ซั่วสิใหญ่บัดนี้ ใหญ่ขึ้นมาก็ตีกันซะนะ สะใจ นี่ นี่ลายแดงทั้งหมดมีสามตัวจ้ะ ลายแดงนี่เป็นลูกของน้ำตาล นี่ เป็นลูกของน้ำตาลนะจ้ะ เนี่ย ใหญ่พร้อมกัน มันมีฝาแฝดอยู่ตัวนึง นี่ สวย สวยเอ้ย สวยเล่นเจ็บเจ็บ พากันเล่นกับน้อง นี่ นี่ เต็มไปเบิด อีนางบ่ไผมันไปนอนไสนอ อ๋อ อยู่มุมพุ้น วานไปลี้นอนไส นี่ ดำปีนี่บ่ไผนี่ ลี้นอนอยู่นี่ อึบ นี่ <laughs> ไปละ ค้างหยิงหยิงใส่ผู้นั้นผู้นี้ บอกไผ เข้ากับไผบ่ได้ ไปละ พุ้น ย้ายไปนอนพุ้นละ ไปลี้ฮูใดอีก โอ้ นี่ ให้ลูกนอนเลย นี่ ลูกลายแดงนี่มีตัวสีขาวสองตัวเด้จ้ะ อีกตัวหนึ่งไปไสบุสีขาว ไปนอนไสบุ โอ้ อยู่พุ้น บ่แม่นตัวสีขาว ลายสลิดเนี่ยจ้ะ ลายสลิดตัวหนึ่งบ่เข้าหมู่เลย บ่เอาหมู่เอาพวกเลย คางใส่หมู่อีกแล้วนะ คางอีกแล้ว น้องก็บ่เอา ผู้ใดก็บ่เอา จักเป็นหยัง บ่เข้ากับหมู่ บ่เอาพวก เงือดหลาย ไปนอนไสก็ไปนอนโลด พุ้น พุ้น เอ็นดู ฮักเด็กน้อย เอ็นดูเด็กน้อย กดไลค์นำแน่เด้อจ้า กดแชร์นำแน่ กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้า แล้วก็กดติดตามนำจ้า กดกระดิ่ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ฮักเด็กน้อย สงสารเด็กน้อยก็กดติดตามนะจ้ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ มาอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ อีบ่อไผเนี่ย โอ้ สุดยอด ย่างอ้อมบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย